โรงเรียนบ้านวังตะคร้อเป็นโรงเรียนขนาดกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขตหนึ่ง เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีจำนวนนักเรียน หนึ่งร้อยสี่สิบ คน มีข้าราชการและบุคลากรทางการศึกษา สิบเอ็ด คน โดยมีนางสาวภัคอร อินเอี่ยม ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังตะคร้อผลการดำเนินการประเมินโรงเรียนคุณธรรม ตามหลักการประเมินโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ สาม ดาว จำนวน สี่ ด้าน ซึ่งจะขอนำเสนอแต่ละด้านให้ท่านได้รับทราบดังนี้ โรงเรียนบ้านวังตะคร้อ ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งสามสาม หมู่ สี่ ตำบลหนองยาป้อง อำเภอบ้านด่านลานหอย จังหวัดสุโขทัย โรงเรียนบ้านวังตะคร้อ มีสภาพแวดล้อมที่สงบ สะอาด สวยงาม ร่มรื่น ปลอดอบายมุข โดยที่โรงเรียนตระหนักถึงความสำคัญของบรรยากาศของโรงเรียนเป็นสิ่งสำคัญว่า โรงเรียนที่มีความสะอาดร่มรื่น สวยงาม สงบ ปลอดภัย ปลอดอบายมุข จะเอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน การพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม และการพัฒนาด้านต่างๆของนักเรียนเป็นอย่างยิ่ง โรงเรียนจึงได้ดำเนินการปรับปรุงสภาพแวดล้อมอาคารสถานที่ อาคารประกอบ ห้องน้ำ ห้องส้วม และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆให้พร้อมสมบูรณ์มากที่สุด มีห้องเรียน ห้องปฏิบัติการต่างๆ ห้องประชุม โรงอาหาร ห้องน้ำ ห้องส้วมที่สะอาดเพียงพอ โดยระดมทรัพยากรจากแหล่งต่างๆ สนับสนุนอย่างเต็มที่ และมีการบันทึกการใช้สถานที่ และห้องปฏิบัติการ ปลูกฝังด้านคุณธรรม รวมทั้งรายงานการใช้แหล่งเรียนรู้ในการปลูกฝังคุณธรรม นอกจากนี้ โรงเรียนบ้านวังตะคร้อยังได้ใส่ใจสภาพแวดล้อมบริเวณอาคารสถานที่เป็นนโยบายในการพัฒนาจิตใจของบุคลากรทุกฝ่าย โดยได้แบ่งหน้าที่รับผิดชอบดูแล เพื่อฝึกความรับผิดชอบ มีวินัย การเสียสละ การให้ความร่วมมือต่อกัน ดังนั้น ทุกเช้าครูและนักเรียนจะร่วมกันทำความสะอาด ประดับตกแต่ง ดูแลพื้นที่รับผิดชอบของตนเองตามที่ได้รับมอบหมาย โรงเรียนบ้านวังตะคร้อได้มีการจัดประชุมวางแผน ดำเนินโครงการกิจกรรมด้านคุณธรรมอย่างต่อเนื่อง จัดทำแผนพัฒนาคุณธรรม จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี และบรรจุโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม และค่านิยมอันพึงประสงค์ ลงในแผนปฏิบัติการ โดยมุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ใฝ่หาความรู้ศึกษาเล่าเรียนทั้งทางตรงและทางอ้อม รักษาวัฒนธรรมประเพณีไทยอันงดงาม มีศีลธรรม รักษาความสะอาด ซื่อสัตย์ มีวินัย มีความรับผิดชอบ มีความเข้มแข็งทั้งร่างกายและจิตใจ ไม่ยอมแพ้ต่ออำนาจฝ่ายต่ำ คำนึงถึงผลประโยชน์ของส่วนรวมและของชาติ มากกว่าผลประโยชน์ของตนเอง โรงเรียนบ้านวังตะคร้อได้มีการสำรวจปัญหาสาเหตุและระดมความคิดของกลุ่มบุคคลแต่ละกลุ่ม ได้แก่ ผู้บริหาร ครู นักเรียน เพื่อค้นหาคุณธรรมอัตลักษณ์ เป้าหมายของโรงเรียน พฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกของผู้บริหาร ครู และนักเรียน เพื่อมุ่งแก้ไขปัญหาที่ค้นพบ โดยจัดประชุมระดมความคิดนำคุณธรรมเป้าหมายและพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกของทั้งสามฝ่ายมาพัฒนาร่วมกัน ทำตารางคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน เพื่อให้แต่ละกลุ่มรับรู้ว่าปฏิบัติตนอย่างไรในแต่ละด้าน ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน สาม ประการ คือ ความมีวินัย ความมีรับผิดชอบ และพอเพียง โดยมีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข้อมูล ข่าวสารในทุกรูปแบบ ทั้งสื่อสิ่งพิมพ์ และสื่อสังคมออนไลน์ ช่องทาง เฟซบุ๊ก แฟนเพจ โรงเรียนบ้านวังตะคร้อ และมีการสร้างเครือข่ายทั้งภายในโรงเรียน และระหว่างโรงเรียน ในกลุ่มเครือข่ายโรงเรียนกับองค์กร โรงเรียนได้รับการประเมินคุณธรรมโปร่งใส หน่วยงานของรัฐได้รับการยอมรับและยกย่องเชิดชูเกียรติ ผ่านการประเมินรับรองคุณภาพและยกระดับเป็นโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ หนึ่ง ดาวและ สอง ดาว นางสาวภัคอร อินเอี่ยม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังตะคร้อ มีความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ กรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรม สพฐ โดยได้ขับเคลื่อนบริหารงาน กำกับติดตามผลงานด้านการดำเนินงานโครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ มีกระบวนการนิเทศติดตาม ดำเนินงานผลการปฏิบัติงาน และนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาคุณธรรม เป็นไปตามคู่มือแนวทางปฏิบัติโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ได้รับความพึงพอใจจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทั้งบุคลากร ผู้ปกครอง นักเรียนและชุมชน ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการครองตน ครองคน และครองงาน จนได้รับรางวัลคุรุชนคนคุณธรรมระดับยอดเยี่ยม ครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านวังตะคร้อทุกคน มีความรู้ความเข้าใจ คุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยมีแผนการจัดการเรียนรู้ที่มีการบูรณาการคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เชื่อมโยงกับเนื้อหาสาระในรายวิชาที่สอน รวมทั้งการปฏิบัติจริงผ่านกิจกรรมต่างๆ เช่น การทำงานกลุ่ม การทำโครงงาน การศึกษาค้นคว้าตามความสนใจ การมีส่วนร่วมในการลงมือปฏิบัติจริง ผ่านโครงการ กิจกรรมเสริมหลักสูตรต่างๆของโรงเรียน และกิจกรรมพิเศษอื่นๆ มีการสร้างเครือข่ายครูภายในโรงเรียน และครูโรงเรียนอื่นๆ ครูมีความสามารถในการเป็นวิทยากรให้ความรู้ด้านคุณธรรมได้ ครูมีความประพฤติปฏิบัติตนตามอัตลักษณ์ ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี และได้รับรางวัลเชิดชูจากภายในและภายนอก
นำทุกเรื่องมูลนิธิน้อมนำทุกเรื่องชื่อนามกระเดื่องยุวสถิรคุณ เพื่อชาติศาสน์กษัตริย์พร้อมใจ
นักเรียนโรงเรียนบ้านวังตะคร้อ มีความรู้ความเข้าใจคุณธรรมอัตลักษณ์ กรอบแนวคิดคุณธรรม สพฐ นักเรียนมีการพัฒนาตนเองตามอัตลักษณ์ของโรงเรียน ที่มุ่งเน้นความมีวินัย ความรับผิดชอบ และความพอเพียง โดยลงมือปฏิบัติกิจกรรมต่างๆได้ดีขึ้น โดยไม่ต้องออกคำสั่ง นักเรียนเป็นแบบอย่างที่ดีจนได้รับรางวัลทั้งภายในและภายนอก คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านวังตะคร้อ มีความมุ่งมั่น มุ่งหวังที่จะนำพาโรงเรียนไปสู่ความเจริญก้าวหน้า เพื่อให้เป็นโรงเรียนที่สมบูรณ์ พร้อมเป็นแหล่งพัฒนาคุณธรรม นำความรู้เสริมสร้างนักเรียนบุคลากรและชุมชน ให้เป็นคนที่ดีที่ประเทศชาติต้องการ
หัวใจของคนเรานี้ทำดีคิดดีทุกวัน
คุณธรรมไม่แบ่งชนชั้น